สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ปั๊บโปเตโต้คิดในใจสงสัยปาล์มมี่ร้องเพลงยังไงได้หมูกระทะ ถือเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักและฮาฮาของนักร้องสาวปาล์มมี่ไปแล้วหลังไปร้องเพลงงานใดเป็นต้องได้ของอุปโภคบริโภคมาตลอด และกลายเป็นภาพจำที่น่ารักของเธอและแฟนๆ ซึ่งทำเอาหลายคนอมยิ้มหนักมาก จนมาล่าสุดตูนบอดี้สแลมไปร้องเพลงก็ได้ของเล่นเด็กมาฝากลูกชายเช่นกัน งานนี้นักร้องคนดังอย่างปั๊บโปเตโต้มีหรือจะพลาดไปร้องเพลงก็ได้ของอุปโภคมาเช่นกัน โดยหนุ่มปั๊บอวดรูปปลาหมึกกรอบและของต่างๆที่ห้อยอยู่บนคอ พร้อมข้อความสุดน่ารักแซวๆว่า ตอนร้องเพลงเมื่อวานใจก็ตั้งคำถามข้างในกับปาล์มมี่ว่า การร้องเพลงระหว่างมีกระทะอยู่บนคอก็ร้องเพลงต่อไปด้วยความรู้สึกอะไร ไหนจะเตาเอยอะไรเอย เพราะขนาดเราเองเท่านี้ยังงอกงอกแงกแงก แต่ที่รู้สึกคือขอบคุณมากๆนะครับ อบอุ่นมากเลยฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ร้านโรงเหล้าแสงจันทร์เมื่อคืนนะครับ แฮปปี้ หลังจากที่มีการอัปเดตข้อความไปก็มีชาวเน็ตมากดไลค์และแซวอย่างมากมาย อาทิ น่ารักมากอะ เลิศเลย ชอบมาก ชอบสุดๆ ดีใจนะที่เห็นพี่ปั๊บแฮปปี้ หล่อเลยพี่จากรูปนี้ รูปเลิศมากประทับใจเป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวเดลินิวส์ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ